อย่าปล่อยให้ตับอ่อนแอมากไปกว่านี้ สูตรเครื่องดื่มช่วยล้างพิษตกค้างในตับ ลดระดับคอเลสเตอรอล คุณจะรู้ว่าร่างกายของคุณมีปัญหาได้อย่างไร หากระบบย่อยอาหารของคุณมีอาการบวมและระคายเคือง จะทำให้คุณหายใจลำบากหรือเกิดอาการวิงเวียน และหัวใจของคุณจะเริ่มทำงานผิดปกติ สิ่งนี้มีผลต่ออวัยวะส่วนอื่นๆของคุณหรือไม่ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตับและไตของคุณมีปัญหาอะไร จนกว่าสถานการณ์เริ่มวิกฤต เพียงเพราะคุณไม่ได้รู้สึกถึงพวกมัน ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องละเลย ตับไม่เพียงแต่ช่วยล้างพิษในร่างกายของคุณ มันยังช่วยกักเก็บน้ำตาลและสารอาหาร และแปลงเป็นฮีโมโกลบิน อินซูลินและฮอร์โมน แปลงสารแอมโมเนีย สารยูเรีย ช่วยเพิ่มการเผาผลาญและทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงเก่า วิธีดูแลตับของคุณ เนื่องจากตับของคุณกรองสารพิษและของเสียทุกอย่างที่คุณนำเข้าสู่ร่างกาย วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ตับของคุณมีสุขภาพดีคือ การบริโภคอาหารออร์แกนิก ซึ่งมันอุดมไปด้วยไฟเบอร์และสารอาหารมากมาย นอกจากนี้ คุณยังจำเป็นต้องบริโภคอย่างต่อเนื่อง และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และพยายามลดอาหารจำพวกน้ำตาล ท้ายสุด อยู่ให้ห่างจากการใช้ยาให้ได้มากที่สุด หากคุณพบว่าตัวเองมักมีอาการอ่อนเพลียอยู่เป็นประจำ ควรดีท็อกตับของคุณ ด้วยเครื่องดื่มที่ทำได้ง่ายๆนี้ มันจะช่วยให้ตับของคุณกลับมาแข็งแรง เครื่องดื่มสำหรับบำรุงและทำความสะอาดตับ ส่วนผสม ใบสะระแหน่สดหนึ่งกำมือ น้ำส้ม โดยให้ขูดเปลือกส้มใส่ไปด้วย เศษหนึ่งส่วนสองถึงหนึ่งถ้วย น้ำมะนาวคั้นสดหนึ่งช้อนชาและเปลือกมะนาวหนึ่งช้อนชา น้ำหนึ่งลิตร น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มรสชาติ วิธีทำ นำน้ำไปต้มให้เดือดแล้วใส่ใบสะระแหน่ลงไป เคี่ยวอีกประมาณห้านาที นำออกจากความร้อนและทิ้งไว้ให้เย็น เติมน้ำมะนาวและน้ำส้ม พร้อมด้วยเปลือกมะนาวขูดลงไป ท้ายสุด ใส่น้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ ส่วนผสมแต่ละอย่าง มีประโยชน์อย่างไร ใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่อัดแน่นไปด้วยสารไฟโตเอสโตรเจน ที่สามารถป้องกันไวรัสตับอักเสบซี แม้ว่าสารไฟโตเอสโตรเจน อาจก่อปัญหากับระบบสืบพันธุ์ และนำไปสู่การเกิดโรคมะเร็ง แต่ถ้าได้รับสารไฟโตเอสโตรเจนในปริมาณเพียงเล็กน้อย มันจะช่วยหยุดการสร้างไวรัส อาร์ เอ็น เอ ส้ม ส้มอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งสามารถต่อสู้กับการอักเสบ และป้องกันความผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือด สายตา และความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกัน เยื่อบางๆของผลไม้ชนิดนี้ สามารถทำหน้าที่เป็นฟองน้ำที่ช่วยขับน้ำ รวมถึงกรองเอาสารพิษจากตับออกจากเลือดของคุณ มะนาว มะนาวเป็นแหล่งรวมของซิเตรต ซึ่งเป็นตัวขัดขวางการทำงานของสารพิษ และช่วยเพิ่มสมรรถภาพให้กับร่างกาย นักวิจัยยังได้ค้นพบว่า สารในเปลือกมะนาว ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง และลดระดับคอเลสเตอรอล ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตับในการเกิดไขมันสะสม นิตยสารเภสัชวิทยา บี เอ็ม ซี ได้ตีพิมพ์การศึกษาวิจัยครั้งนี้ว่า สารไบโอฟลาโวนอยด์ที่พบในเปลือกมะนาว สามารถป้องกันการตกเลือดในตับ และยังมีฤทธิ์ยับยั้งสารพิษในตับได้อีกเช่นกัน อ้างอิง healthy alternative ดอท คอม แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ